รัฐบาลเยียวยาทั่วถึงเป็นธรรมเพื่อประชาชน รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความมุ่งหวังในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และลดความขัดแย้งในสังคมไทย โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์และวิธีการให้ความช่วยเหลือเยียวยาด้านการเงินตามหลักมนุษยธรรม แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง ปี 2556 ถึง 2557 โดยอนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2558 งบกลางจำนวน 120 ล้านบาท เพื่อใช้จ่ายในการเยียวยา และมอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เป็นหน่วยเบิกจ่ายงบประมาณเงินเยียวยา เงินฟื้นฟูสมรรถภาพ และเงินยังชีพ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เปิดรับคำร้องจากผู้ได้รับผลกระทบทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 17 มีนาคม 2559 โดยในส่วนกลาง รับคำร้องที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ภูมิภาค รับคำร้องที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั่วประเทศ หลักเกณฑ์การช่วยเหลือเยียวยาด้านการเงินตามหลักมนุษยธรรม ประกอบด้วย กรณีผู้เสียชีวิต 400,000 บาท กรณีผู้ทุพพลภาพ 200,000 บาท กรณีทุพพลภาพและฟื้นฟูสมรรถภาพ 200,000 บาท กรณีบาดเจ็บสาหัสเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล และนอนเป็นผู้ป่วยในเกิน 20 วัน หรือแพทย์มีความเห็นว่าจะต้องได้รับการรักษาตามปกติเป็นเวลาเกิน 20 วัน รายละ 100,000 บาท กรณีบาดเจ็บเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาล และนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เป็นผู้ป่วยในไม่เกิน 20 วัน รายละ 60,000 บาท และกรณีบาดเจ็บเล็กน้อย เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ไม่ใช่ผู้ป่วยใน รายละ 20,000 บาท นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลือเป็นเงินยังชีพรายเดือน และเงินทุนการศึกษารายปี ให้แก่บุตรของผู้เสียชีวิต และบุตรของผู้ทุพพลภาพที่กำลังศึกษาอยู่ตามระดับการศึกษา ผลจากการดำเนินงานรับคำร้อง มีผู้ยื่นคำร้องทั้งสิ้นจำนวน 820 คน ยื่นที่ส่วนกลางจำนวน 577 คน และส่วนภูมิภาคจำนวน 243 คน โดยแบ่งตามระดับความเสียหายดังนี้ เสียชีวิต 46 คน ทุพพลภาพ 23 คน บาดเจ็บสาหัส 97 คน บาดเจ็บ 251 คน และบาดเจ็บเล็กน้อย 403 คน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับหน่วยงานของรัฐ 20 กระทรวง และหน่วยงานอิสระตรวจสอบการรับเงินช่วยเหลือ และการถูกดำเนินคดีหรือถูกฟ้องร้อง ตลอดจนการลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้ทุพพลภาพ ก่อนเสนอคณะอนุกรรมการช่วยเหลือเยียวยาด้านการเงินตามหลักมนุษยธรรม แก่ผู้ได้รับผลกระทบทางการเมือง ปี 2556 ถึง 2557 ได้พิจารณาคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา โดยมีผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาได้รับเงินในครั้งนี้จำนวน 125 ราย ดังนี้ เสียชีวิต 25 ราย บาดเจ็บสาหัส 15 คน บาดเจ็บ 18 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 67 คน สำหรับผู้ยื่นคำร้องเพื่อลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาแล้ว คณะอนุกรรมการช่วยเหลือเยียวยาด้านการเงินตามหลักมนุษยธรรมแก่ผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองปี 2556 ถึง 2557 กำลังเร่งรัดตรวจสอบคุณสมบัติอย่างรอบคอบเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาอย่างทั่วถึงเป็นธรรม ตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลต่อไป
ฉันมีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล เพื่อประเทศไทยของทุกคนมีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ